ขบวนการอวทาโร่ ดงบราเธอร์
ขบวนการอวทาโร่ ดงบราเธอร์ ซีรีส์ซูเปอร์เซ็นไตลำดับที่ สี่สิบหก หรือที่บ้านเรารู้จักกันดีในนามของขบวนการห้าสี ที่ครั้งนี้มาในธีมของโมโมทาโร่ พีชบอย วรรณกรรมชื่อดังจากประเทศญี่ปุ่น โดยที่มาของชื่อขบวนการอวทาโร่นั้นเป็นการรวมคำทั้งสองคำอย่าง อวตาร ที่มีความหมายว่าตัวแทนของเราในโลกเสมือนจริง กับคำว่า ทาโร่ ที่มาจากธีมของเรื่องอย่าง โมโมทาโร่ ส่วนดงบราเธอร์ ก็มาจากตระกูลของตัวเอกที่มีชื่อว่าตระกูลดง และบราเธอร์ ก็เปรียบเสมือนเหล่าพวกพ้องของตัวเอก โดยขบวนการอวทาโร่ ดงบราเธอร์นั้นออกฉายครั้งแรกเมื่อปีคศสองพันยี่สิบสอง มีจำนวนตอนทั้งสิ้น ห้าสิบ ตอน โดยถูกนำเข้าลิขสิทธิ์พากย์ไทยโดยกลุ่มบริษัทการ์ตูนคลับมีเดียจำกัด
สวัสดีครับ นพธนพ ตันอนุชิติกุลนะครับ ปัจจุบันก็เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทการ์ตูนคลับครับ ก็ดูแลบริษัทการ์ตูนคลับมีเดียจำกัด และบริษัท F จำกัด เราดูแลลิขสิทธิ์ แอนิเมชันและภาพยนตร์ live action หรือว่าโทคุซัตสึปัจอย่างปัจจุบันก็นำเข้าดงบราเธอร์ขบวนการ วาทาโร่ดงบราเธอร์ที่ดูแลลิขสิทธิ์ในรูปแบบ Master License แล้วก็ออกอากาศเป็นแบบฉบับภาษาไทย ต้องมาหารือกับผู้กำกับว่างบประมาณเป็นอย่างไรบ้าง เราต้องการความหลากหลาย ต้องการไอเดียยังไง ก็จะมีการจัดสรรนักพากย์ มีการ cast นักพากย์ให้เหมาะสมที่สุดกับงบประมาณที่เรา set up ไว้ครับ
หลังจากนั้นทางบริษัทก็ได้ส่งมอบไฟล์หนังและบทให้กับทีมงานแปลบทได้ทำงานของตัวเองในขั้นตอนถัดไป
Step แรกก็คือไล่กวาดก่อนว่าเออมีตัวละครอะไรบ้าง แล้วก็เราจะต้องคิดในหัวแล้วว่าตัวละครในตอนนี้นะมีตัวนี้บ้างตัวนี้บ้างตัวนี้บ้าง แล้วก็คิดว่าเราจะต้องเจอกับตัวไหน แล้วก็คิดก่อนว่าตอนนี้มันจะต้องเป็นประโยคอะไรบ้างอะไรยังไงบ้าง ตอนหนึ่งก็สักครึ่งวันมันพูดตามบทตามสคริปต์เลย ในสคริปต์มายังไงมันก็พูดกันอย่างนั้นเลย พูดออกมาก่อน อย่างแรกคือต้องพูดออกมาก่อนว่าประโยคนี้มัน พูดออกมาแล้วมัน make sense ไหมอย่างแรกคือประโยคพูดเป็นภาษาไทยเลยว่าเออไอประโยคสมมติเออกลับมาแล้วเหรออะไรเงี้ยเราฟังแล้วมันมัน ทันปากตัวละครไหมมันเร็วใช่ไหมตัวละครพูดแบบโอเคลิหรือว่าโอเคลิอย่างเงี้ย เราเราก็ต้องดูว่ามัน มันเขาพูดเขาพูดเร็วหรือว่าสั้นเราก็พูดตามแล้วก็ ให้เพื่อให้เผื่อนักพากย์ด้วยว่าเขา จะสามารถพากย์ได้ทันไหม ส่งให้พี่ปายทางเมลครับก็ก็ทางอีเมลหมดเลยพี่ปายจะเป็นคนแยกตัวละครก่อนว่าตรงคนไหนคนไหนพากย์ตัวไหนอะไรอย่างนี้
หลังจากแปลบทเสร็จแล้ว ทางทีมงานก็จะส่งบทที่สมบูรณ์ให้กับผู้กำกับพากย์ได้ตรวจทาน และผู้กำกับพากย์ก็จะส่งบทไปให้สตูดิโอปริ้นออกมาในเช้าของวันที่มีการลงเสียงนั่นเอง
จะว่าฉันเป็นอาชญากรมาตั้งแต่เกิด ก็ไม่ใช่แบบนั้น เอาทำไมมันบรรยายที่ เธอก็เป็นผู้บริสุทธิ์สินะ ฉันเข้าใจเธอดี สวัสดีครับ ผมปลายพิพัฒน์บุญสิทธิเลิศครับ ก็รับบทพากย์เป็นอินุบราเธอร์สแล้วก็เป็นคนควบคุมงานพากย์ของดงบราเธอร์สพากย์ไทยครับ ปกติแล้วงานซูเปอร์เซนไตหรือขบวนการห้าสีเราจะมีทีมพากย์ประจำอยู่ สามสี่ ท่านแล้วแต่เรื่องนะครับผม แล้วก็จะมีการ casting นะครับเสียงใหม่ๆ ให้เข้ากับตัว character ที่เราต้องการ โจทย์หลักของเราสำหรับซูเปอร์เซนไตทุกเรื่องที่เราจะต้องมีการ casting ใหม่ในบางตัวละครเนี่ยคือเราต้องการเสียงที่มีความเข้ากับ character ที่สุดและเสียงใหม่ๆนะฮะเราก็จะมีการเหมือนเหมือนกับว่าสมมุติเราดูหนังใช่ไหมแล้วเรานึกถึงนักพากย์คนไหนอ่าเราก็อาจจะทักไปขอ casting คือปกติแล้วการพากย์แบบนี้มันจะมีทั้งเจาะพากย์เจาะและพากย์รวมนะครับอย่างที่คิวปกติที่พี่เข้าเนี่ยก็จะเป็นการพากย์รวมในบางท่านอาจะมีบางท่านที่ไปเจาะเพราะว่าคิวพากย์เนี่ยไม่ตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่ทำให้ทิศทางมันไปได้ เหมือนเหมือนกันเนี่ยก็คือ หนึ่งคือบทพากย์นะครับเราต้องมีการตรวจบทพากย์ส่วนสำหรับคนที่เขาเจาะแยกของไปก่อนเนี่ยหมายถึงไม่ได้มาลงรวมพร้อมกันเนี่ยเราก็มีการนัดแนะอยู่แล้วว่าตัวละครนี้มันประมาณนี้นะพี่ มันจะพูดประมาณนี้คำมันจะประมาณนี้หรือว่าเวลาเราเจอบทที่มันแปลกๆอะไรแล้วเขาลงไปแล้วเราก็จะส่งไปหลังไมค์ว่าพี่ช่วยแก้เป็นตามนี้หน่อยทิศทางของหนังมันจะได้ไปในทิศทางเดียวกันครับ เรื่องนี้จะมีการ casting เยอะเยอะสุดเลยเนี่ยก็คือตัวโอนิซิสเตอร์หรือว่าสีเหลืองนะครับน่าน้องยักษ์ของเรานั่นเองนะฮะก็ได้พี่แนนพี่เนะของเรานะครับมารับบทพากย์เป็นตัวละครนี้ตัวสีอื่นๆในตัวละครอื่นๆเนี่ยเป็นการ casting ภายในทีมพากย์อยู่แล้วนะครับก็สีแดงจะได้เป็นพี่ปิ่งเป็นโมโมอิทาโร่สีดำก็จะเป็นพี่ปายเองสีฟ้าก็จะเป็นพี่บอสแล้วก็เรื่องนี้นะครับพี่ตีพากย์เป็นสีชมพูด้วยจากปกติแล้วพี่ตีเนี่ยส่วนใหญ่จะพากย์เป็นพวกสัตว์ประหลาดนะครับแต่ว่าด้วยความที่ character ในภาคนี้นะครับสีชมพูของเราเป็น character ที่มีวัยที่สูงที่สุดในกลุ่มนะครับ อยู่ที่หนังเลยครับก็คือหนังเขามายังไงแสดงยังไงเราเรามีหน้าที่แค่ถ่ายทอดออกเป็นภาษาไทยให้ตรงกับการแสดงตรงกับสิ่งที่ผู้สร้างหนังเนี่ยเขาเขาต้องการเอาไว้สิ่งสำคัญคือต้องถ่ายทอดให้ออกมาดีที่สุดให้สมกับที่เขา แสดงเอาไว้อย่างนั้น เออไปหมดแล้วติดรวดเดียวด้วยก๊อฟมันใจดีไปมันยังต้องมีมาดเข้มๆ แล้วนั่น อะไรเนี่ย โทษโทษโทษไม่ต้องหนาแล้วอะไรไปเลยห้วนๆเลย เอาเอาให้มันดูห้วนๆแข็งๆนิดนึง อ่ะแป๊บนึงอันนี้เสริมนิดนึงเวลาเจอหนะเจออะไรเงี้ยเนะไม่ต้องหนะชัดมากนะมันไม่ธรรมชาติอะไรอ่ะอย่างเงี้ยไปเลยเป็นไรไปอะไรเงี้ยเอองั้นพี่ขอใหม่อีกทีดีกว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่โอ อืม
เราต้องพิมพ์อะไรต่อไปไหมพี่
เอ่อหนึ่งแล้วก็ศูนย์ห้าตัว
พอเหล่าพี่ๆนักพากย์มาถึง แต่ละคนก็จะหยิบบทของตัวเองที่วางอยู่บนโต๊ะ เอามาขีดบท ดูว่าตนนั้นจะต้องพากย์ในส่วนไหน จังหวะวินาทีที่เท่าไหร่ หลังจากนั้นก็เข้าห้องพากย์
สีม่วงสีสวย ตอนที่รับคิวเราก็ยังไม่ได้บท
ใช่
เราเพิ่งมาได้บทตอนเปิดประตูเข้ามาที่สตูนี้เลย
ใช่เดินหยิบเลย
ใช่เดินมาปุ๊บก็หยิบเลยแล้วก็ไปจัดการขีดตัวที่ตัวเองต้องพาก
อ่าดูใบแบ่งแล้วก็
ประมาณนั้นใบแบ่งก็พี่ปายจะส่งมาส่วนตัว
ขีดขีด ก็คือเห็นบทวันนั้นเลยวันนี้ในห้องพากย์เลย
ใช่ ใช่
ใช่
เห็นบทก่อนพากย์ แล้วแต่ว่าถ้าเรามาก่อนชั่วโมงหนึ่งก็เห็นบทก่อนพากย์ชั่วโมงหนึ่ง
ใช่
ใช่แต่ว่าถ้ามาตรงเวลาพากย์ก็เห็นบทตอนจะเริ่มเลย
ใช่
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเตรียมตัวยังไง
อืมมาถึงเร็วก็ได้เห็นบทเร็วได้แบบว่ามีซ้อมอะไรบ้าง
ใช่ ใช่
หรือว่าถ้ามาแบบว่าอ่าเฉียดฉิวก็จะแบบว่า ทันที
ผ่านตาใช่
<laughs> ทันที
คือปกติก่อนผมทำงานวันหนึ่งผมก็ นอนให้ครบที่ร่างกายต้องนอนแบบเท่าเท่านี้แหละฮะแล้วก็ก่อนมาทำงานก็ต้องกินให้อิ่มเพราะว่าเรื่องเรื่องนี้สำหรับผมมันต้องใช้พลังงานเยอะต้องกินให้อิ่มแล้วก็ต้องรอให้ย่อยด้วย
ของพี่เหรอของพี่ก่อนวันพากย์นอนเร็วกินข้าวก่อนมาพากย์ด้วยเพราะว่าเคยมีช่วงหนึ่งอ่านอนเร็วอ่ะนอนแล้วแต่ก่อนมาพากย์
ครับ ไม่ยอมกินข้าว
รถติดใช่กินข้าวไม่ทันใช่ท้องมันจะว่างแล้วมันก็จะมีเสียงแบบคุกคักคุกคักเข้าไมค์
อ๋อไม่ทัน นอกจากรบกวนการทำงานแล้วยังหมดแรงด้วย
<laughs> หมดแรงใช่โอ้หน้ามืดเลยบางบางซีนเจอแบบซีนวิ่งหายใจเร็วอะไรเงี้ยตายตาย
หมดแรงหมดแรงจริง ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
ต้องมีเตรียมความพร้อมแล้วก็มีบริหารหน้าก่อน
อ๋อวอร์มปากใช่ใช่
วอร์ม อืม
ปกติผมผมชอบวอร์มปากนะผมชอบวอร์มปากกับวอร์มเสียงอีกชอบ
ไม่งั้นไม่งั้นจะเกิดอาการแบบเข้าไปภาคประโยคแรกปากตาย
ปากตาย
<laughs> ปากตายแบบ
ไม่ไป
ทำไมมันออกเสียงไม่ไม่ได้แล้วแบบงุบงิบงุบงิบ
ไม่ได้ครับ เราแค่ต้อง วอร์ม ซึ่งหน้ามันจะทุเรศมากถ้าเป็นหน้าผมอะ
<laughs> ต้องแบบอ้าปากให้สุดแบบดูดกับพุ้งแก้มอะไรเงี้ยเออ
ใช่
อืมจะว่าไงดีอ่ะมันก็เห็นตัวหนังหน้างานตอนที่พากย์ไปเลยบางทีก็มี take ตัวประกอบก็ก็มี take ได้อืมก็แบบว่าอ่ะตรงตัวนี้แบบว่าขอขอใหญ่หน่อยนะอันนี้ขอเล็กหน่อยนะอันนี้ก็มีได้ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของการทำงานมากการ take เอาใหม่ซึ่งคือมันไม่มีความสับสนในตัวของนักพากย์เท่าไหร่ถ้าเป็นนักพากย์ที่แบบค่อนข้างเห็นบทมาพอสมควร
อืม
ถ้าใครเห็นบทน้อยโอเคอาจจะมีสับสนนิดหน่อยซึ่งก็จะจะเพิ่มเวลาของการทำงานไปไม่มากเท่าไหร่ครับ
ที่เขาบอกว่าจ้องบทตาดูหนังแล้วก็แบบว่ารอไว้เลยประโยคต่อไปเดี๋ยวตัวตัวละครจะมาแล้วก็ดูหน้าน้องไว้
ตาดูหนัง ครับ
ประมาณไหนดี
แล้วก็อืมใช่
<laughs> มันแบบสติ
ใช่ตาปากหูจมูกด้วย ไปหลายอย่างนะครับ
เพราะงั้นเราถึงต้องนอนให้พอ
กินข้าวให้อิ่มแล้วก็ตั้งสติ
สติ <laughs> ดูไม่
แบบนี้ถูกใช่ไหมวิธีหัวเราะเนี่ย
โทษโทษโทษอ่ะถูกใช่ไหมแล้วครับวิธีหัวเราะมันครับมัน
ในส่วนของอุปกรณ์ที่ใช้ในการพากย์ ก็จะมีไมค์คอนเดนเซอร์หนึ่งตัว หูฟังส่วนตัวของนักพากย์แต่ละคน เพื่อฟังเสียงของหนัง และฟังเสียงจากห้อง เอ็ม ซี อาร์ และก็จะมีจอมอนิเตอร์ เพื่อดูจังหวะของหนัง และวินาทีที่ตนนั้นจะเข้าหนัง
เจ้าตัวนี้นะไม่มีร่างจริง ไม่แน่ว่าบางทีอาจจะเป็นความโลภที่ถูกแยกจากตัวคน แล้วก็กลายเป็นคิซึสกิ
อ่ะหลังตัวคนหลังตัวคนครับตัวคน
จริงๆแล้วคือก็เป็นการกดอัดให้กับพี่ๆนักพากย์อะครับ แล้วก็ เราก็คอยเช็คเสียง เช็คระบบความดังของไมค์ แล้วก็คอย clean เสียงอยู่ตลอดเวลาฮะ ก็หลังจากอัดเสร็จทางเราก็จะส่งโปรเจกต์ทั้งหมดที่อัดครบทุกอย่างส่งไปที่อีเมลให้กับคน mix
พอหลังจากที่มีการลงเสียงกันครบทุกคน ทางสตูดิโอก็จะส่งไฟล์โปรเจกต์ทั้งหมดไปให้กับทีมงาน Mix and Master ได้ทำการปรับย่านเสียงอย่างละเอียดให้ได้คุณภาพมากที่สุด หลังจากนั้นค่อยส่งไฟล์ master กลับมาให้บริษัทได้ดำเนินงานในขั้นตอนถัดไป
หลังจากได้รับไฟล์ master แล้วมันก็จะต้องมีการโปรโมทขบวนการห้าสีพอออกไปมีความจำเป็นจะต้องไปออกในฟรีทีวีเนี่ยแน่นอนจะต้องมีการผ่านกระบวนการเซนเซอร์ชิพแต่ก็เป็นข้อดีที่ขบวนการห้าสีถือว่าเป็นเนื้อหาที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ต้องโดนกระบวนการเซนเซอร์ชิพอะไรมากมายนะครับปัจจุบันคนดูคอนเทนต์มีทั้งในรูปแบบของ short form ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็น Reel หนึ่ง master file เนี่ยครับจะต้องมีตัดออกมาเป็นหลายๆแบบบางอย่างอาจจะเป็นโปรโมทความยาวนาทีสองนาทีแนวนอนก็จะเป็นเหมือนไฮไลท์โปรโมททั่วไปแต่ปัจจุบันก็จะมีทั้งในส่วนของ best scene funny moment หรือซีนต่างๆที่จะเหมาะสำหรับไปอยู่ใน short form content ต่างๆด้วยก็จะต้องมีการปรับรูปแบบการโปรโมทให้เหมาะสมสำหรับตลาดที่รับชมให้มากที่สุดครับ
ก็เลยออกเดินทางคนเดียวตามความฝันสินะครับ <laughs> อ่าแล้วว่าไงครับคืนนี้หลังแช่บ่อน้ำร้อนมาดื่มกันสักแก้วไหม
มันเป็นธัญพืชในวงหญ้า เพียบพร้อมด้วยแร่ธาตุอย่างดี และโปรตีนที่คุณที่มีคุณประโยชน์
เจ้าไทจิที่ผู้บอกมาแล้วสกปรกจังเลยยี่ เยี่ยกว่า เร็วเร็ว
ก็ใช้ได้นะนี่ อวตารเช็ค